ยัดแค่สวย
และยังคิดถึงกันอยู่ไหม ต่อให้รักฉันและเธอ
มันสักโอ้ยล้ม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  จูบหรือเปล่าจูบหรือเปล่าจูบหรือเปล่าจูบ สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหนึ่งพานุวัฒน์นะครับ โอเคทุกคนผมตื่นเต้นมากแม่พิมรี่พายนะครับได้ cover เพลงจากกันไปง่ายๆของ Quang Hùng MasterD นะครับถ้าผมพูดชื่อผิดขออภัยนะผมพยายามจะอ่านให้มันถูกต้องที่สุดแล้วแต่ความพีคมากกว่าแม่พิมรี่พายเอาเพลงนี้มา cover นะครับคือทุกคนเลื่อนมาดูที่เครดิตนะครับผม Executive Producer คนนี้เขาเป็นคนเวียดนามก็คือดิวกับเวียดนามเลยความเล่นใหญ่อะ และอย่างที่สองนะครับ Music Producer Quang Hùng MasterD นะครับพีคกว่านั้นคือคนที่ Edit แล้วก็ Mix แล้วก็ Master ก็คือพี่นิโน่นะครับเทพทั้งนั้นอ้อนายแถแนะ นายฐานุโฮ <laughs> ในฐานะที่ผมก็ได้มีโอกาสได้ทำ cover เพลงนี้ไปเช่นเดียวกันไม่แน่ใจว่าหลายคนจะได้เห็นแล้วก็จะได้ฟังไปหรือยังนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนไปฟังของผมด้วยเช่นกัน แต่ว่าอย่าเพิ่งไปสนใจของผมตอนนี้เรามาสนใจของแม่พิมรี่พายก่อนตอนนี้ติด trending อันดับหนึ่งด้วยผมเห็นจาก costume ที่แม่พิมพ์ได้ถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงในช่องทางต่างๆเนี่ยลงทุนมากนะเอาเรื่องนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าต้องเบอร์ใหญ่มากแน่ๆอ่ะพร้อมนะ เออแล้วก็พระเอก เอ็ม วี นะครับก็คือคุณนิวนะครับที่เป็นพระเอก เอ็ม วี ภูมิแพ้กรุงเทพเอ ดูฟอนต์นะอย่างดีเลยนะ ขับเบนซ์มาจอดที่ปราสาทโอ้ จากกันไปง่ายๆนะครับนี่มาแล้วมาแล้ว
แม่งเอ้ย รถมาเสียหน้าโรงแรมอย่างในละคร
อุ้ยสาวมีความปรับคีย์ให้เป็นคีย์ผู้หญิงร้องนะ ทำให้มีความแบบว่าเป็นโลไฟหน่อยๆ อุ้ย
เธอเคยสัญญาไม่มีวันแยกกันไป
โฮเทลเดลูน่าหรือเปล่าเหมือนมาก อายุปะเนี่ยแม่พิมพ์
คำพูดนั้น
อุ้ยพอมาก
ทำไมทำฉันละลายทุกที
อุ้ยพอมาก
คิดว่าสองเรา
เย็ดแค่สวยด้วย
คงรักกันดี
อุ้ยสวยมาก
ดูเธอช่างแสนด
โอ้โหลูกคออุ้ยแม่พิมพ์ร้องเพลงพอมาก
ี แต่สุดท้ายทำไมเธอทำกันได้ลง กลับเป็นฉันยังคงให้อภัยเธอทุกทียอมเธอไปทุกครั้งนะช่วยรู้ไว้ทีถามแค่นี้เธอจะมาหลอกลว
อุ้ยเชื่อพอมาก ไอเชี่ยพอมาก อุ้ยดูสายตาสิ
ง
โอ้ยตาย
ใน
ทำไมสวยขนาดนี้
คำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมารักแค่อยากให้ฉันทรมานเลิกรากันฉันก็ทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกทางไปไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน
อ๋อ อุ้ยเหมือน ก็คือแบบเหมือนต้นฉบับเลยแต่ปรับคีย์ให้เป็น คีย์ผู้หญิง อุ้ยสวยมาก
มันนานแค่ไหนที่ตัวฉันไม่มีเธอยืนข้างกันในที่ที่วาดฝัน
อู้ เอาน้ำมาเสิร์ฟ มาไวอย่างกับผี
ยังคงรักและยังคิดถึงกันอยู่ไหมต่อให้รักฉันและเธอมันสลายหายไปกับ
<laughs> เอาหายด้วย โหแต่ว่าเดี๋ยวรู้ได้จะชัด อายุแม่พี่แฟนอายุ
เธอคงลืมฉันไปแล้ว
ชัดเลย
ลืมหมดแล้วเรื่องราวทั้งที่ฉันยังจดจำทุกเรื่องราว
<laughs> สวยมาก อุ้ยแล้วเสียงดีมาก
ไปกับแผลในใจต่อให้เจอปัญหาชีวิตมากมายรักที่ให้เธอนั้นก็ยังเหมือนเดิม
โอ้โห
ต่อให้หัวใจจะร้าวรานต่อให้ในมือจะว่างเปล่าอยากที่จะก้าวเดินเรื่อยไปไม่มานั่งจมอยู่กับฝันที่ไม่เป็นจริงก็เข้าใจทุกแล้วที่ฉันงงงมงายที่ยอมปล่อยเธอนั้นเดินจากไปง่ายได้
เย็ด ไฟกระพริบด้วย อุ้ย
แต่สุดท้ายทำไมเธอทำกัน็ได้ลง
เย ด เชี่ยแพงสัตว์
เป็นฉันยังคงให้อภัยเธอได้ทุกทียอมเธอไปทุกครั้งนะช่วยรู้ไว้ทีทำแค่นี้เธอจะมาหลอกลวง
แพงสัตว์ อุ้ย
ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหน
อุ้ย compose ภาพก็ดีด้วย
ที่ผ่านมารักแค่อยากให้ฉันทรมานเลิกรากันฉันก็ทำได้เพียงยอมรับมองเธอเดินแยกทางไปไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน
เออ แต่เราสงสัยทำไมจู่ๆเข้ามามาเต้นรำ
มัน
อาจจะเพราะว่าตอนแรกได้การ์ดเชิญด้วยหรือเปล่าใช่ไหมตอนแรก
นานแค่ไหนที่ตัวฉันไม่มีเธอยืนข้างกันในที่วาดฝันในวันนี้ยังคงรักและยังคิดถึงกันอยู่ไหมต่อให้รักฉันและเธอมันสลายหายไปกับฝน
อุ้ยแต่เสียงดีมาก ยัดแค่สวย มันสักโอ้ยล้ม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  จูบหรือเปล่าจูบหรือเปล่าจูบหรือเปล่าจูบจูบ จูบหรือเปล่า ดี ดี อ๋อไม่ใช่การ์ดแต่เป็นกุญแจห้อง จูบ จูบหรือเปล่าเอา โอ้ยคุณ ร้อนคอเลยครับแม่พิมพ์ครับอุ้ยสวยมาก
ยืนข้างกันในที่วาด
เชี่ยแม่พิมพ์ลุกแบบ
ยังคง
นี่หวานนะ
ไหมต่อให้รักฉันและเธอมันสลายหายไปกับฝน
เย็ด มีความหกเก้าด้วยนะ <laughs> เออนี่ไง โรงแรมมีความเก่านะครับ อุ้ยมีรูปแล้วด้วย อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจในเรื่องแล้วก็คืออารมณ์แบบว่าผู้ชายคนหนึ่งนะครับน่าจะได้เป็นคู่รักกับแม่พิมพ์นะครับในเมื่อน่าจะนานมากแล้วเปิดประตูเข้ามาปั๊บให้ความรู้สึกว่าเอ้ยห้องนี้มันมีความรู้สึกบางอย่างนะเขาใช้สีเขียวในการเล่าเรื่องเนี่ยโฮเทลเดลูน่าแม่พิมพ์คือไอยู เขามีความช็อกความอึ้งแบบว่าเอ้ยเราเคยเจอกันที่ไหนสักแห่งหรือเปล่า โอ้ยแม่พิมพ์ก็คือดีดีเด้อแล้วก็มีจับมือเห็นปะสัมผัสแล้วก็ตัวเลขหกเก้าด้วย ความหมายในในคืออะไรแล้วก็สายตาการมองตามหลังจากเดินจากไปเนี่ยคือคนที่แบบฉันรอเธออยู่นะเธอมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เธอคงลืมฉันไปแล้วล่ะ
อ่านี่เห็นไหมเธอคงลืมฉันไปแล้วล่ะก็หมายถึงว่าคงลืมเหตุการณ์ที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นก็มันก็หลายปีแล้วแหละเนาะเกิดใหม่แล้วอะ
หมดแล้วเรื่องราวทั้งที่ฉันยังจดจำทุกเรื่องราว
เนี่ยเขาก็ยังจดจำได้หมดเลย
ไปลบแผลในใจต่อให้เจอปัญหาชีวิตมากมายรักที่ให้
อุ้ยแต่แม่พิมพ์ลุคนี้แพงมากเชี่ยแพงมาก ดูดีสัสๆหลังจากที่ตื่นมาก็ทำให้รู้สึกเหมือนว่าผู้หญิงคนนี้ก็ได้จากไปแล้วเหมือนกับคำบอกของชื่อเพลงที่ว่าจากกันไปง่ายๆแต่ความจริงแล้วผู้หญิงคนนี้อาจจะเฝ้ารอมานานมากๆแล้วจนมาถึงเวลาที่คุณนิวเนี่ยเขาได้ขับรถมาเสียหน้าโรงแรมแล้วก็ได้เข้ามาพักเมื่อแบบว่าทำทุกอย่างเสร็จแล้วก็เคลียร์ใจเคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้วก็ move on ใช้รูปที่มีความเก่ารูปนี้อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนแต่ภาพอื่นๆเนี่ยเป็นภาพเหตุการณ์ที่ล้วนแล้วแต่เคยผ่านมาทั้งนั้นเดินมาเจอก็แบบตระหนักได้ ว่า อ๋อ เราน่าจะเคยเป็นคู่รักกันมาก่อนและเขาก็จากเราไปแล้วในตอนนู้นและตอนนี้จากกันไปง่ายๆชอบมาก แล้วไม่พิมพ์ร้องเพราะสัตว์ร้องเพราะมากเชี่ยไม่กล้าเปิดของตัวเองให้ดูเลยอ่ะ เรามาดูของผมนะ ไม่มีชื่อคุณด้วย เสิร์ชเองก็ได้ คอนเซปต์ของหนึ่งภานุวัฒน์คือไม่มีคอนเซปต์เน้นเหล่ท่อและความ cool แล้วก็ต้องฮาเท่านั้นในแถแนะ <laughs> ทำให้แบบใหม่หมดเลยอยากจะให้มันมี feel ความเกาหลีเข้ามาหน่อยอ่าดนตรีนะได้ทีม Dad Asset นะครับหรือทีมพ่อบ้านเนี่ยมาช่วยทำก็คือตอนกับเกิลนะเป็นคนแบบว่า arrange แล้วก็ mix ส่วน direct ก็ผมเองแล้วก็ตัดต่อก็ผมเองนะครับส่วนคนเกลี่ยสีเนี่ยเราตัดต่อเสร็จเราก็ส่งให้พี่แซมเกลี่ยสีนะครับถ่ายก็สลับกับเพื่อนถ่ายนั่นแหละ เขินอะแต่ข้อเสียของผมพลาดอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคือผมอะถ่ายมามืดเกินไปนะครับแล้วเกรดสีออกมามันก็ได้เท่าที่เท่าที่มันได้แค่นี้แหละไปเขินว่ะดูของโคตรดีมาแล้วมาดูแบบ เลท่อไปครับ ดีเฮ้ย เห็นนะมีไฟอยู่ข้างล่างสีน้ำเงินกับสี สีม่วงนะครับ ม่วงชมพูโทนนั้น อืม ดี ดี เล่นไม่ตรงด้วย
เธอเคยสัญญาว่าไม่มีวันแยกกันไป
คน
คำพูดนั้นรู้ไหมทำฉันละลายทุกทีคิดว่าสองเรา
ยัดแค่
คงรักกันดี
โอ้ยตายแล้ว
ดูเธอช่างแส
ดี
นดี
ดีเกินเกิน
แต่สุดท้ายทำไมเธอทำกันได้ลง
สวยผม สวยทำไม
กลับเป็นฉันยังคงให้อภัยเธอได้ทุกที
โอ้โห เนี่ยเหล่ท่อ เน้นเหล่ท่อ
ยอมเธอไปทุกครั้งนะช่วยรู้ไว้ทีถามแค่นี้ถ้าเธอมันหลอกลวง
เนี่ ยตอนนะฮะตอน ยออ๋อ
ใน
นี่ย้อนแสงด้วย
คำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือแค่ให้ฉันทรมานเลิกลากันฉันคงทำได้เพียงแค่ยอมรับมองเธอเดินแยกทางไปไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน
นี่นี่นี่
มันนานแค่ไหนที่ตัวฉันไม่มีเธอ
เหล่ท่อนี่เหล่ท่อ
ยืนข้างกันในที่ตวาดฝันในวันนี้ยังคงรักและยังคิดถึงกันอยู่ไหมต่อให้รักฉันและเธอมันสลายหายไปกับฝ
เป็นไง ไม่ได้หล่อ เน้นหา และเหล่ท่อ
น
นี่แรปแรป auto-tune หนักๆไปเลย
เธอคงลืมฉันไปแล้วล่ะ
เหี้ยนะ
ลืมหมดแล้วเรื่องราวทั้งที่ฉันยังจะจำทุกเรื่องราว ไปกับแผลในใจต่อให้เจอปัญหาชีวิตมากมายรักที่ให้เธอนั้นยังคงเหมือนเดิม ต่อให้หัวใจจะร้าวรานต่อให้ในมือจะว่างเปล่าอยากที่จะก้าวเดินเรื่อยไปไม่มานั้นจมอยู่กับฝันที่ไม่เป็นจริงก็เข้าใจทุกแล้วที่ฉันโง่งมงายที่ยอมปล่อยเธอนั้นเดินจากไปง่าย
ผมเป็นคนชอบโทนสีแบบนี้เลยอะย้อนแสงอะ มันสวยมากเลย
แต่สุดท้ายทำไมเธอทำกันได้ลง
แวบ เน่ อุ๊บโอ้โหเหลี่ยท่อเหลี่ยท่อ
กลับเป็นฉันยังคงให้อภัยเธอได้ทุกทียอมเธอไปหมดแล้วนะช่วยรู้ไว้ทีถามแค่นี้ถ้าเธอมาหลอกลวง
โอ้โห ใครอะครับ ใครอะครับ
ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือแค่ให้ฉันทรมานเลิกลากันฉันคงทำได้เพียงแค่ยอมรับมองเธอเดินแยกทางไป
นี่เอาเปิดเผยตัวละครมาละ เห็นหน้าตอนชัดขึ้น เขินอะ
ไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน มันนานแค่ไหนที่ตัวฉันไม่มีเธอยืนข้างกันในที่วาดฝันในวันนี้ยังคงรักและยังคิดถึงกันอยู่ไหมต่อให้รักฉันและเธอมันสลายหายไปกับฝ
นี่มีท่ามีท่าอ่าน้องแก้วน้องแก้ว
น
พี่แก้ว โอ้โหเนี่ย เพื่อนผมฮะเพื่อนผมเพื่อนผม <laughs> ใส่แว่นตาด้วย
มันนานแค่ไหน ยืนข้างกันไหมที่ก็วาดฝัน เธอยังคิดถึงกันอยู่ไหมต่อให้รักฉันและเธอมันสลายหายไปกับฝน มันนานแค่ไหน
เป็นไงความต่างชั้นนะครับระหว่าง High Production กับ Low Production อะ กลับมาที่ เอ็ม วี ของแม่พิมพ์นะลืมของผมไปก่อนแล้ว <laughs> ดีมากสมทุกอย่างที่ได้ trending อันดับหนึ่งสุดยอดมากๆเลยไปฟังกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Master D นะครับปีนี้น่าจะเป็นปีของเขาแล้วแหละกระแสมาค่อนข้างแรงนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้เล่าย้อนไปก่อนนะก่อนจะปิดคลิปนิดนึงก็คือกระแสเนี่ยมาจากพี่แก้วนะครับหรือว่าน้องแก้วที่หลายๆคนรู้จักนะครับเขาเป็นแรงงานต่างชาตินะครับเข้ามาทำงานในบ้านเราเป็นช่างทาสีแล้วเขาอัพคลิปลง TikTok แล้วก็ใช้เพลงของอ่า Master D เนี่ยที่เป็นเวอร์ชันเวียดนามนะครับแล้วก็เต้นกับสังกะสี
Vội vàng em đến để rồi đi, để làm chi, để rồi gieo vấn vương trong lòng anh bao sầu bi khi biệt ly.
ทำให้เป็นกระแสที่บูมมากๆนะครับไปจนถึง Master D จนมีคนไทยเอามา cover ถ้าผมให้ข้อมูลผิดต้องขออภัยด้วยนะครับมีคนไทยเอามา cover แล้วจนเจ้าของเพลงเขาก็ทำเป็นเวอร์ชันไทยแล้วก็ร้องออกมาเป็นเวอร์ชันไทยที่เพราะสัสนะครับแล้วก็ดีมากๆนะครับ เอ็ม วี ของเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างออกไปทางเกาหลีนะก็ยินดีด้วยนะครับดีมากๆนะครับไปฟังกันเยอะๆนะครับทั้งของแม่พิมพ์แล้วก็ของต้นฉบับด้วยนะของ Master D แล้วก็ถ้าว่างๆอาจจะเผลอแวะไปฟังของผมด้วยก็ได้ <laughs> ไปดูท่า twerk <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ในคำว่ารักของเธอนั้นคือแบบไหนที่ผ่านมาหรือแค่อยากให้ฉันทรมานเลิกลากันฉันคงทำได้เพียงแค่ยอมรับมองเธอเดินแยกทางไปไปกับใครที่ไม่ใช่ฉัน